อุ้ยฟาริสไปแอบแล้ว ป้าดวงโดนกัดก่อนเพื่อนเลยครับ
ตกใจ
FarisFun Channel
ไปไหนแล้วเนี่ย วันนี้น้องฟาริสจะมาทำอะไรครับ
จะมาเล่นหมาหวงก้างครับ
จะมาเล่นหมาหวงก้างเหรอ เล่นกับใครครับ
ไปดูค่ะ
ว้าวเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันระหว่างน้องฟาริสกับป้าดวง ใครจะชนะ แม่รู้แล้วแหละว่าใครจะแพ้ <laughs> น้องฟาหรือเปล่าจะแพ้อะ น่ากลัวมาก งั้นเดี๋ยวเรามาแข่งกันเล่ย
เย
ได้
ยังยิงยาวกระเป๋ายิงชุบ
ยิงชุบ
ยิงชุบ
เย้
อ้าวเมื่อกี้ใครชนะครับผม
ป้าดวง
ป้าดวงนะครับ
จะหยิบให้ป้าดวงนะ
ป้าดวงหยิบเลยค่ะ
จะโดนหมากัด
ถ้าป้าดวงทำแบบนี้
อ่ะ อ้าวได้หนึ่
จะปัดอ่ะ บ้
ได้
ง
า
หนึ่งป้าดวงหยิบหนึ่งชิ้นนะคะน้องฟาริสเปิดเลย
ป้าดวงได้หนึ่งชิ้น
อุ้ยได้แล้วอ้าวตาน้องฟาริสครับหยิบการ์ดเลยครับ
ได้สามเลย
3 อัน3 อันนะครับ
หยิบ
1แล้ว2ครบยังครับครบยัง
อุ้ย ยังไม่
อุ้ยเกินเอาไปคืนเอาไปคืนอันนึง
ได้ กิน
เดือนหนึ่ง
โอเคป้าดวง
เกินเลย
ว้าวได้สองค่ะ
2 อันป้าดวงหยิบ2ค่ะ อุ้ยฟาริสไปแอบแล้ว ป้าดวงโดนกัดก่อนเพื่อนเลยครับ
ตกใจ ที่สามตัดสินไง
รอบที่ 2
รอบที่สอง
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิ่งจับ ก็เราเอาตังกระดาษนะไปเอา กรรไกรนะ
ได้ได้
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิ่งชุบ
เย้
เอ๊ อ้าว
หน้าทิ่มเลย
ตลกตลกตลก
ป้าดวงหยิบก่อนนะคะ
อ่ะเปิ
ป้าดวงหยิบการ์ดเลยค่ะ
ดเลยเหรอคะ
เปิดเลยเปิดเลย
ได้หนึ่งอีกแล้วค่ะ
ได้หนึ
ได้ห่นึ่ง
ง หยิบ
อ่ะ
1 อัน ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย เย
นี่ไงตรงนี้
้
ได้
น้องฟาริสครับน้องฟาริส
ที่น้องฟาริสหยิบการ์ด
หยิบการ์ดครับ
ได้
ว้าวผ่าน
อุ้ยผ่านดีใจอ้าวป้าดวงค่ะ
เย้ เย้ เย้
ประดวงได้หนึ่งอีกแล้วค่ะ
หนึ่งอันป้าดวงหยิบหนึ่งอันค่ะ
อุ้ย
อ้า
หมางับเลยอุ้ย
อุ้ย ป้าดวงโดนงับอีกแล้
ประดวงได้สองเลยนะฟลิปตั้งใจแล้ว
ว
เมื่อกี้ไปลองโดนกัดไฟล้มเลย
ล้มเลยเหรอครับโอ้
อ้าวพี่ฟลิป
อ้าวรอบที่สาม
โอเค
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ชุบ เย้
เอ๊
ดวงบอกอีกแล้ว
อ้าว ป้าดวงหยิบก่อนนะคะ เท่าไหร่คะ
ได้แต่หนึ่งค่ะ
ได้หนึ
ได้หนึ่งอีกแล้วได้หนึ่งอีกแล้ว
่ง
มา
มา ป้า เอามา
น้องฟาริสครับน้องฟาริส
จับฉลาก
ขอให้ว่าคุ้มครองนะคะ
หนึ่งอัน
ได้หนึ่งเหมือนกันเลยอ่ะ
อ้าวหยิบเลยครับ
ลุ้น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 
หยิบเลยหยิบเลย
จับลุ้นได้
เย้ อ้าวป้าดวงค่ะป้าดวง
โอ้ โห
ได้หนึ่งเหมือนกันค่ะ
ได้หนึ่งอัน ดูซิเจ้าหมานี่โกรธไหมเนี่ย
อู้อู้
อุ้ยได้แล้วน้องฟาริสครับ
ได้แล้ว
เย้ ผ่านอีกแล้ว
ไหนเขาด้วย
ผ่านผ่าน
ที่ประดวงแล้วนะว้าวได้สองนะคะ
ได้สองอัน
อู้อู้
เฮ้ย
มันตะโกนแล้วอ่ะมันคำรามแล้วอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว อุ้ย อ้าวน้องฟาริสครับมาเร็ว
น้องเล่นลุ้นเร็ว
น้องฟาริสเลย
ลุ้นลุ้น เอาใบเดียวดิ
ใบเดียวครับใบเดียว อุ้ยผ่านอีกแล้ว
ให้หนึ่งทีอ่ะ ไปเลย จับดิ
อ้าว
ไปดวงได้หนึ่งค่ะ
อ้าวประดวงได้หนึ่งนะคะ
ถามบอกแบบ
สามรอบเลย
นี่
อ้าวรอบที่สี่นะคะเดี๋ยวให้น้องฟาริสหยิบก่อนเลยนะคะอุ้ยตกเก้าอี้ อ้าวน้องฟาริสหยิบเลยครับ หยิบการ์ดเลย หนึ่งอัน นะคะ หยิบเลยครับ หยิบ กระดูกหนึ่งชิ้น อุ้ย ได้แล้วได้แล้วป้าดวง
ประดวงได้หนึ่งค่ะ
หนึ่งชิ้น อุ้ยหยิบแล้วหยิบแล้วมาเร็ว
บอกว่า
ครับมาเร็วน้องฟาริสครับ
มา
น้องฟาริสหยิบการ์ด โอ้ย3 ชิ้น
เอาเลย
เอาเลยครับเอาเลย
จับให้ได้3 ชิ้นนะคะ
3 ชิ้นนะ1แล้วนะครับ2
อีกทีหนึ่ง เย้
ได้3แล้วนะครับ
อ้าวผ่าน
อุ้ยป้าดวงผ่านครับ
ป้าดวงผ่านนะ
อ้าวน้องฟาริส น้องฟาริสดูสิ
ขอให้ว่าคุ้มครองนะคะขอให้น้องฟ้าเป็นเด็กดีขอให้น้องฟ้าเป็น
พอดีเลย
หนังสือเก่งๆ
พอดีเลย เขาจ้องแล้วนะเนี่ย
อ้าวหยิบเลยครับ
เอาผ่านอีกแล้ว
ฮ่าอุ้ยผ่านเลยครับอุ้ยผ่าน
ป้าดวงได้ 1 ชิ้น
ป้าดวง1 ชิ้นอุ้ยหยิบไปแล้ว
ป้าดวงก็กลัวเหมือนกัน
น้องฟาริสครับ
เฮ้ย ลีลาเยอะจังเลย โดนแน่
1 ชิ้น
อ่ะ
อ้าวหยิบครับหยิบ1 ชิ้น
หนึ่งหยิบให้ได้นะอ่ะ
เย้ได้เอาได้ยัง
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว
ได้แล้ว
เฮ้ย
ป้า
ได้
ดวงค่ะ
ดวง
อันน่ะ
ป้าดวงได้1 ชิ้นเหมือนกันค่ะ
1 ชิ้น อุ้ยรอดครับรอด
รอดตัวไปแล้ว
น้องฟาริสครับ เท่าไหร่2 ชิ้น
อ่า
เย
ได้แล้วเย้
้ 1แล้ว1แล้ว
อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
อีกอันนึงครับ เฮ้ยเฮ้ยโกรธแล้วโกรธโกรธโกรธได้ยัง
ได้แล้วครับ ป้าดวงได้อีก
ป้าดวงได้1ชิ้น <laughs>
ว่าจะไม่สีม่วงแล้ว
ป้าดวงโดนกัดอีกแล้ว อุ้ยหมาตัวนี้รอกัดป้าดวงอย่างเดียวเลยอ่ะ
ตกใจ ตกใจอะตัวนี้นะ
ตาจุ
อ้าวตาสุดท้าย รอบสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวน้องฟาริสจะเป็นคนเริ่มก่อนอีกแล้วนะครับ
เอามาวิโกเอามาวิโก
<laughs> เริ่มเลยครับ
เยอะ
2 อัน เอาเลยครับเอาเลย1แล้ว
ได้หนึ่งแล้ว
งามงาม
อีกชิ้นหนึ่ง ได้ยัง ได้ไหมครับ อุ้ยได้แล้วได้แล้ว ป้าดวง
อ่า
บ้านหลัง
1 ชิ้น
นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้
เย้ป้าดวงได้เอาน้องฟาริสครับ
ได้แล้วหนึ่งชิ้น
เปิดการ์ดเลย
ได้กี่
1 ชิ้น หยิบเลยครับ ป้าดวง
ป้าดวงหนึ่งชิ้นเหมือนกันค่ะ
1 ชิ้น
โอ้โหกระดาษแล้วอ่ะ
กินคนละความเลย
เอาทีฟาริสทีฟาริส
เอาเลยครับ
เอ้า
ใบไหนก็ได้ครับ
เอามาใบหนึ่ง
เย้
อุ้ยไหนดูสิ
อ่านเว้ย
ผ่านอุ้ยผ่านผ่าน
เดี๋ยวขอดู
ได้หนึ่งชิ้นประดวงได้หนึ่งชิ้นนะครับประดวงได้หนึ่งชิ้นนะพี่ฟาง
อ้าวป้าดวงได้หนึ่งชิ้น อุ้ย <laughs> น้องฟาริสมาหยิบครับมาหยิบ
จานออกมา ฟาริสหยิบ
อันไหน
น้อง
สองชิ้น <laughs> เอาเลย
ได้สองชิ้นนะพี่ฟาง
ครบไหมครบแล้ว ป้าดวงค่ะ
ป้าดวงได้หนึ่งชิ้นค่ะ
หนึ่งชิ้น
เอาแล้วนะ
อุ้ยไม่แอบแล้วไม่แอบ <laughs> น้องฟาริสมาหยิบการ์ดครับ
ป้าดวงได้กี่ใบ
สามชิ้น
โอ้เสร็จแน่ฟาริสโดนงับแน่
<laughs> เสร็จแน่รอบนี้ครับรอบนี้
เสร็จแน่ เสร็จแน่
<laughs> หนึ่ง <laughs> สอง
อันเดียว
สามอุ้ยรอดได้ไงเนี่ย
นึกว่าจะโดนแล้ว
<laughs> รอดได้ไงเนี่ย
พี่ป้าดวงหนึ่งชิ้นค่ะ
หนึ่งชิ้น
หนึ่งสองสามยิงเลย
เดี๋ยวเห็น
<laughs> อุ้ยโดนจริงๆด้วย สรุปผลการแข่งขันเป็นไงครับ
น้องฟาวิชนะ
น้องฟาริสชนะนะครับได้คะแนนรับไป5-0คะแนนใช่ไหม
5-4
<laughs> 5-0เลยนะคะป้าดวง
0 เลย
โดนกัด5รอบเลยน้องฟาริสไม่โดนกัดเลยใช่ไหม
ใส่ไปลงไปหาบอก
เนี่ย
<laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเขาโกรธเขาโกรธเขาโกรธ
วันนี้ฟาวิทขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่องน้องฟาวิทนะครับสวัสดีครับ
เย้ ฮ่าอุ้ย
<laughs>